ทุกคนใครจะไปวันเกิดคนโก้ไปได้เลยนะ <laughs> น้องเชิญค่ะ ใครจะไปร่วมงานแล้วแบบ ธีมวันเกิดน้องนี่แหละธีมความสุขธีมรอยยิ้ม ด้วยเหลืองเขียวแหละ สีมงคลของน้องสีมงคลของนุกคือ เหลืองกับเขียวแล้วก็ขาวนะจ๊ะ อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นเนาะทุกคน คือแบบ ทำไมต้องเหลืองทำไมต้องเขียว คือมันเป็นอะไรที่บังเอิญแล้วมันเหมาะเจาะไง น้องแบบแล้วสิ่งที่น้องทำเนี่ย มันเหมือนกันกับ ปายเลยอะวันเกิดปายอะ ว่าไม่รู้ว่าจะได้จัดอีกเมื่อไหร่เหตุผลนะไม่รู้ว่าจะได้จัดอีกเมื่อไหร่เพราะว่าช่วงนี้น้องมีกระแสถ้าเกิดวันหนึ่งพี่ๆ ไม่ได้ติดตามหรือไม่ได้อะไรน้องมาแล้ว ไม่ได้ติดตามน้องเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเบื่อน้องแล้วน้องกลัวแบบ ถ้าจัดมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า น้องโด่งดังขึ้นมาเพราะ FC เพราะพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยน้องก็อยากช่วงที่น้องมีทุกอย่าง หรือมีความสุขน้องก็อยากให้พี่ FC ได้อยู่ในมุมนั้นได้อยู่ในตรงนั้นได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันเกิดน้องเขาก็ อย่างที่เขาบอกแหละเขามีอะไรดีๆที่จะบอกที่จะพูด บุ๋มก็เชื่อว่าอะไรดีๆของน้องอ่ะก็นั่นแหละ ที่เรารู้ๆนั่นแหละอะไรอย่างนี้ เนาะคือบอกว่าใครอยากไปก็ไปเลยนะ อยากไปเหมือนกัน จากที่รู้นั่นแหละทุกคนตามนั้นคือบอกว่า มันไม่มีอะไรบังเอิญอะไม่รู้เขาปรึกษากันแล้วผมว่าออแกไนที่น้องจ้างมาเนี่ย ก็ นั่นแหละน่าจะทีมเดียวกันกับที่ปายจ้างแล้ว ก็มีนักร้องรับเชิญมาด้วยไทธนาวุฒิกับ อิมโบโดกัน ใครชอบ คนโก้คุณสายลูกทุ่งไม่ใช่เหรอทำไมนางก็ให้เหตุผลนะจ๊ะนางบอกว่า นางสายลูกทุ่งจริงตอนแรกนางจะจ้างหมอลำ แต่ไงมาเป็นพี่ไทธนาวุฒิ กับอิง ใครชอบ ใครชอบก่อนใครชอบก่อน อะไรเนี่ยบ่มนั่นแหละทุกคนน่าไปน่าไปไปเหอะ
ครับ2,800,000
เดี๋ยวสมกรตรวจเลยนะ
เอ้ย 280,000 280,000
ตัวที่ 700,000ไหม
นี่ มีตั้งเยอะนี่ครับเป็นดอกเรานะครับทุกอย่างเลย
อัน
นี่ดู
นี้ผัง backdrop
ผังไปดอกมันมีอีกหลายอยู่ ประมาณ
เดี๋ยวเราครับทำมา เป็นรูปมาให้ดู
ใช่ เดี๋ยวทำเป็น CG มาให้ดู ทีมงานขายเบิ้งอยู่ก็สิยากอยู่แล้วกู
ผมอยากเจอคุณ จัดกิจการไหนก็ได้ครับคุณรถถัง
ยัง ผู้ใด
รถถัง
มันขอมามันเบิ่งเวลา ฮะเขาว่าเห็นงานอยู่โอ้เห็นบ่นี่ถัง
โอเคครับอ่ะ
โอ้ย เนี่ย
ฮะ
เขาก็เริ่มเห็นอย่างอยู่มึงบ่เบิ่งบ่อย่างสิ
ใจเย็นก่อนเนี่ย จะ present งานก็ใจเย็นก่อนนะ
ไอ้ถัง ฝากไอ้ถังด้วยนะครับเพื่อนรัก ถังมางานวันเกิดเรานะถังวันที่21 ตุลานะ
ชวนเราไปเตะบอลอยู่เขาทำบอลทำผ้าป่าเนี่ย
เรียนเชิญ วันไหน
แต่เราไม่อยู่
เดี๋ยว
เรากลับบ้าน
เอาเรียนเชิญนะถังเพื่อนเรียนเชิญมางานวันเกิดนุกนะวันที่21 ตุลาจัดอยู่ขอนแก่น ถ้าว่างมาร่วมสนุกด้วยกัน นี่ก็มีเอกสารหลายอย่างที่เรา ตั้งใจทำในงานวันเกิดของเรานะครับผม
รถถังว่างานอะไรครับ
ฮะ
งานอะไรครับ
อันกูเกิดเพื่อนกูเกิด
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น อ่ะไงครับผม ขอบคุณก่อนขอบคุณแล้ว
ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณ
บอกว่าจะบอกที่บ่าย
ที่รักและ support น้องชายคนนี้มาเสมอมาเลยนะครับก็เหมือนเดิมครับผม นุ๊กธนดลเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ เด็กบ้านนอกเลยแหละบ้านนอกคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวพูดก็ไม่ค่อยเป็นทำอะไรทุกอย่างไม่ค่อยเป็นแต่ว่า ทุกครั้งที่น้องชายคนนี้สำเร็จในหน้าที่การงานหรือได้ก้าวไปอีกขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้นก็อยากจะให้ทุกคนได้ อยู่เคียงข้างนุกได้อยู่ ในเวลาที่นุกสำเร็จ เพราะว่าในวันที่นุกไม่ได้มีอะไรในวันที่นุกไม่ได้มีใคร ก็เริ่มจากมีทุกคนนี่แหละครับ ที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตนุกมันดีขึ้นแล้วก็ จากที่ไม่เคยรู้อะไรจนปัจจุบันนี้ก็ได้รู้จากไม่เคยทำอะไรปัจจุบันนี้ก็ได้ทำเพราะทุกคนนะครับก็ยินดีอีกหนึ่งครั้งกับผู้ที่ เป็นผู้โชคดี100ท่านแล้วก็ ยังยินดีเหมือนกัน กับทุกๆคน1 ถึง 2,638 คนนะครับแล้วก็เรียนเชิญคนที่ยังไม่ลงทะเบียนก็ไปงานกันได้นะครับผม ก็เรียนเชิญครับเดี๋ยวไว้เจอกัน21 ตุลานี้นะครับผมรับรองคุณไปแล้วคุณจะมีแต่รอยยิ้มเพราะว่าธีมนี้นุกวางไว้ให้เป็นธีม แห่งรอยยิ้ม คุณมีความสุขนุกมีความสุข เราทั้งสองคนมีความสุข แค่นี้ครับแค่นี้จริงๆนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับนุกเดย์2023ทุกคนจะมีแต่ความสุขความเจริญสาธุสาธุสาธุ